สวัสดีครับผมโอมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการค่ะ
ครับวันนี้นะครับเรามีรถมือ 2 สภาพสวยๆมาแนะนำนะครับคันนี้จะเป็น
ค่ะ
Accord 2.0 Hybrid Tech นะครับตัวรถปี 2020 นะครับเลขไมล์เพียงพันกว่ากิโลเท่านั้นนะครับเป็นรถผู้บริหารบริษัท mgcasia ใช้งานนะครับสภาพใกล้เคียงป้ายแดงเลยนะครับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 1,480,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามีแคมเปญนะครับเงื่อนไขพิเศษยังไงบ้างครับน้องเอ๋
ค่ะ ก็จะมีฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีประกันภัยรถยนต์นะคะ แล้วก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59%นะคะลูกค้าใช้รถฟรีนะคะ นาน 2 เดือนนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะคะ นาน 1 ปีค่ะ
ครับนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมีอบโอโซนนะครับแล้วก็ล้างตู้แอร์ให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถนะครับแล้วก็จองภายในงานนะครับมีพิเศษด้วยนะครับบริการรถทดแทนระหว่างซ่อมนะครับนาน 3 วันนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็คนะครับ210 รายการก่อนส่งมอบรถทุกคันด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับพิเศษเลยที่จองและออกรถภายในงานนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ฟังแคมเปญเงื่อนไขดีๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราพามา
ค่ะ
ดูรถกันเลยนะครับคันนี้ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับ Accord คันนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็น รุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่น 2.0 Hybrid Tech นะครับราคาป้ายแดงของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะครับคันนี้เนี่ยหายไปจากป้ายแดง 300,000 กว่าบาทเลยนะครับคุ้มมากๆนะครับราคาอยู่ที่ 1,480,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะครับได้รถใกล้เคียงสภาพป้ายแดงตัวประกันศูนย์ต่อเนื่องเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะครับ สีขาวมุกนะครับ ทางโชว์รูมนะครับเป็นศูนย์ Honda ขายเองนะครับมีการตรวจเช็คคุณภาพรถให้แล้วทุกคันนะครับโครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์เกียร์นะครับได้ไปเนี่ยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับดูนะครับข้างใน ออปชันที่เขาให้มาจะเป็นเนี่ยครบเลยนะครับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับซันรูฟหรือว่าตามเบาะ ไฟฟ้านะครับออปชันพวงมาลัยพวกนี้ ทางโชว์รูมตรวจเช็คให้แล้วทุกคันนะครับใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ Accord เนี่ยเป็นรถ ระดับหรูนะครับของทาง Honda นะครับ ออปชันนะครับด้านข้างนี่นะครับจะเป็นม่านด้านข้างนะครับ แอร์ด้านหลังนะครับพร้อมตัว charger ด้านหลังนะครับมีให้แล้ว นั่งสบายนะครับภายในกว้างมากๆนะครับ ครับเราจะเห็นนะครับว่า Accord รุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับรอบคันนะครับด้านหลังนะครับนอกจากเซ็นเซอร์แล้วนะครับก็ยังจะมีตัวกล้องนะครับมองหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับแฟนๆ Accord นะครับที่ใช้ Gen 9 อยู่นะครับ ตัวด้านหลังจะพับเบาะไม่ได้นะครับจะเป็นไฮบริดนะครับคันนี้นะครับปรับปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับทะลุได้เลยนะครับลูกค้านะครับไปซื้อของนะครับที่มีสัมภาระที่ยาวๆนะครับเราสามารถพับเบาะด้านหลังนะครับทะลุเข้าไปได้นะครับสามารถใส่ของได้มากขึ้นนะครับผมตัวแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยทาง Honda นะครับเขารับประกัน 10 ปีเต็มนะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับ เข้ามาใกล้รถนะครับจะมีไฟนะครับ ที่มือเปิดประตูให้ด้วยนะครับ กล้องนะครับรอบคัน ก็จะมีกล้องด้านข้างให้ด้วยนะครับตัวนี้รวมถึงกล้องหน้านะครับพวก sensing นะพวกนี้มีให้ครบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอมสตาร์ทรถให้ดูนะครับเข้าไปดูฟังก์ชันภายในกันบ้างนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในของรถคันนี้กันนะคะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะ อย่างคันนี้นะคะ เบาะภายในจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในสะอาด ออปชั่นครบเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปที่ 1,000 กับ 33 กิโลนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100%หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ โทรศัพท์ไร้สายได้เลยนะคะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสามารถเข้ามาชมนะครับได้ที่โชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับอยู่บริเวณปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับหรือว่าเข้าไปดูนะครับได้ที่งานนะครับ Bangkok Used Car Show นะครับระหว่างวันที่เท่าไหร่ครับน้องเอ๋
ค่ะระหว่างวันที่ 24 มีนานี้นะคะ ถึงวันที่ 4 เมษาค่ะ ยังไงลูกค้าสนใจนะคะ ของทางเรานะคะ มีแคมเปญพิเศษนะคะ แล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษ เข้ามาชมรถได้ที่งานได้เลยนะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเข้ามาที่โชว์รูมก่อนได้เลยนะคะ ที่ call center 1334 ค่ะสำหรับวันนี้เอกกับทางพี่โอมนะคะ ขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ